ทีนี้ทางทางกอชที่ทำงานในขณะนี้ก็พยายามจะรณรงค์ให้คนเริ่มออม เห็นความสำคัญของการออมตั้งแต่เริ่มต้นอายุ สิบห้า ที่เริ่มออมได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากมากนะคะท่านเลขาอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของดิฉันเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เรียนเพิ่งจะมาสนใจเรื่องของการลงทุนเรื่องการบริหารจัดการการเงินตอนอายุเข้าเลขสามจะสี่แล้ว ซึ่งเราก็เสียดายมากว่ารู้อย่างนี้
ค่ะ
เนี่ยอันนี้เป็นโจทย์สำคัญท่านจะทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ยังไงให้เห็นความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะเรื่องการออมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย
เราก็พยายามทำงานกับกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษานะคะไปให้เขารู้เรื่องการจัดการเงินของเขาก่อน
ค่ะ อืม
ให้สร้างความตระหนักก่อนว่าน้องมีตังค่าขนมลองนึกหน่อยซิว่ามันจัดการยังไงนะคะ
อืม
และอย่างที่บอกคงจะให้น้องทำเองก็คงจะยากเพราะอย่างที่บอกเราเป็นเด็กๆเรารู้ว่าเราก็ใช้จ่ายไปก่อน
ใช่
แต่ถ้าผู้ปกครองเห็นความสำคัญน่าจะให้ความรู้นะคะว่าให้การเก็บออมจากกอชอย่างน้อยสิบห้าเนี่ยนะคะของเราข้อดีคือว่าเราไม่ได้บังคับการออมเท่ากันทุกปีสมมติว่าน้องอายุสิบห้านะคะใส่เงินวันนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็รัฐบาลก็สมทบให้ถือว่าเขาอยู่ในระบบอยู่ในนอกระบบอยู่
ค่ะ
แต่พออายุยี่สิบห้าเขาเข้าราชการนะคะ
อ่า
เขาก็ส่งเงินต่อได้นะกอชสถานะเป็นสมาชิกได้ตลอดชีพเลยนะคะ
คือเงินก็ยังของเขายังอยู่ตรงนั้นอ๋อ
ยังอยู่ แต่รัฐบาลไม่สมทบให้เพราะเขาเข้าเป็นสมาชิกกบขหรือประกันสังคม
ถือว่าไปเอาตรงนั้นแล้ว
ใช่เพราะรัฐบาลจะไม่ทำจ่ายจ่ายซับซ้อนนะคะก็คือยังเป็นสมาชิกอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
พออายุสี่สิบห้าเขาเข้าระบบแรงงานนอกอิสระก็คือไปเปิดร้านกาแฟสมมตินะคะเขาก็ส่งเต็มวงเงินเขาเขาได้สมทบจากเรา
อืม
พอแก่มาน้องคนนี้จะมีเงินทั้งหมดสามก้อนก็คือเงินจากตัวกอชบำนาญตอนช่วงที่เขาอยู่สิบห้า ยี่สิบห้า
อืม
ถ้าสี่ห้าถึงหกสิบเอามาคำนวณรวมกันแล้วคืนเขาเป็นรายเดือนไป
ค่ะ ค่ะ
เงินก็เงินออมของเขาช่วงยี่สิบห้า สี่ห้าที่เขาส่งเองอะค่ะเพราะเขาไม่สมทบแต่เขาเอาเงินออมไปลดหย่อนภาษีเนี่ย
อืม
เขาก็ได้อีกก้อนหนึ่ง
อื
แล้วเงินในระบบที่เขาอยู่ประกันสังคมหรือกบขอีกก้อนหนึ่ง
ม อืม
นะคะและมีน้องอีกคนหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ทำให้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ออมสิบห้า ยี่สิบห้าแล้วหยุดส่งเลย
อืม
ไม่ส่งทิ้ง เราไปทำงานในระบบแล้วก็ไม่สนใจเขาเลย
ค่ะ
เราก็ยังตามไปจ่ายนะคะเพราะเงินอยู่กับเรา
อ
ก็จะได้เงินืประมาณเงินเดือนบำนาญอาจจะไม่เยอะแต่มีเห็นไหมคะเราก็มีสองก้อนเพราะฉะนั้นทำมาอยากให้นักเรียนนักศึกษาเข้าระบบสู่กองทุนนี้ก่อน
ม อ่า ค่ะ
เอาสิทธิ์ตัวเองไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วว่ากันตอนเข้าระบบว่าคุณจะไปต่อไม่ไปต่อเพราะจริงๆการออมอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งในการที่เราจะเอาบริหารการเงินเราแล้วก็กอชเองได้เสียภาษีด้วยอันนี้เป็นประโยชน์อันหนึ่งนะคะใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ในอนาคตถ้าเราเข้าสู่ระบบแรงงานแล้วต้องเสียภาษีค่ะ
อืม ค่ะ